เมนูที่สองนะครับผมขอ import จานอาหารมาจากญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือเมนูบะหมี่เย็นทรงเครื่องนั่นเองนะครับเส้นราเมนเหนียวนุ่มนะครับกินกับเครื่องเคียงเยอะแยะมากมายตามชอบเลยนะครับ ตามด้วยซอสเย็นๆเนี่ยเรียกความสดชื่นในฤดูร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันเลยดีกว่านะครับ บะหมี่เย็นทรงเครื่องสไตล์ญี่ปุ่นนะครับนั่นก็คือเส้นราเมนลวกให้เหนียวนุ่มนะครับกินกับซอสเย็นๆแล้วก็เครื่องเคราต่างๆมากมายนะครับเครื่องเคราของเราในวันนี้นะครับจะมีหมูราเมนมีปูอัดมีแตงกวาแครอทนะครับแล้วก็มี ยอดโต้เหมี่ยวหรือจะใช้ยอดไควาเละมาตกแต่งด้วยก็ได้นะครับขั้นต้นก็คือว่าเราจะทำหมูราเมนกันเลยเพราะว่าเราจะใช้ส่วนหมูที่เป็นส่วนคอหมูนะครับต้มกับโชยุหรือซีอิ๊วญี่ปุ่นเนี่ย จากนั้นเนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็นค่อยหั่นเสิร์ฟนะครับอ่ะเราจะต้มหมูกันเลยส่วนผสมของหมูราเมนนะครับก็คือ มีน้ำเปล่าหรือว่าบ้านไหนมีสต๊อกดาชิก็ใช้สต๊อกดาชิได้ วันนี้เราเอาง่ายเราใช้น้ำเปล่าผสมกับผงฮอนดาชิผงฮอนดาชิก็คือทำมาจากสต๊อกดาชินั่นแหละนะครับนี่เราจะใช้ผงฮอนดาชิประมาณช้อนชาเนี่ยประมาณนี้อ่ะผงฮอนดาชิหน้าตาเป็นเยี่ยงนี้ อ้อเมื่อกี้ลืมไปนะครับเครื่องอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไข่หวานวันนี้เราจะทำไข่หวานด้วยนะครับ จะดูว่าวิธีการทำไข่หวานเนี่ยทำยังไงนะครับพอใส่ ผงฮอนดาชิไปแล้วนะครับเราจะเติมซีอิ๊วญี่ปุ่นเลยใช้ซีอิ๊วญี่ปุ่นถ้วยหนึ่งไปเลยจัดเต็ม แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลนี่ใช้เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็พริกไทย จากนั้นก็คอหมูที่เราเตรียมมานะครับใส่ลงไปเลยเราจะเอาไปตั้งไฟ นะครับเคี่ยวเขา พอเดือดปุ๊บปรับเป็นไฟอ่อนเคี่ยวนานประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งจนหมูสุกแล้วก็นุ่มดีนะครับ ระหว่างที่รอหมูเคี่ยวเนี่ยเราก็จะไปเตรียมซอสไปเตรียมไข่หวานกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาตำซอสกันก่อนนะครับ ซอสเนี่ย ทำง่ายๆใช้ซีอิ๊วญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ ครึ่งถ้วย มีน้ำส้มสายชู หมักจากข้าวนะครับครึ่งถ้วยอย่าไปเผลอใช้น้ำส้มสายชูสีใสๆบ้านเราเนาะเพราะว่าจะมีความเปรี้ยวแหลม อ่ะน้ำตาลทรายนะครับจะใช้สี่ช้อนโต๊ะนะครับประมาณแล้วก็ใส่น้ำมันงาเล็กน้อยประมาณช้อนชาเดียวจากนั้นเนี่ยเราจะไปตั้งไฟนะครับ อ่ะตอนนี้หมูของเราเนี่ยเดือดมากแล้วก็หรี่ไฟลงเลยให้เป็นไฟอ่อนให้เดือดอ่อนๆส่วนซอสเนี่ยตั้งไฟให้น้ำตาลแค่ละลายพอจบเลย ตอนนี้น้ำตาลละลายแล้วปิดไฟเลย จากนั้นเนี่ยผมจะใส่งาลงไป งาเนี่ยก็คือเอาไปคั่วแล้วก็ไปโขก ให้หยาบนะครับใส่ไปสักสองช้อนโต๊ะ ตอนนี้ซอสเราเสร็จเรียบร้อยแล้วพอใส่งาเข้าไปเนี่ย สร้างความแตกต่างเราจะเอาซอสไปแช่ในตู้เย็นให้เย็นจัดเลยเตรียมไว้ก่อน ไข่หวานเนี่ย เราจะใช้กระทะทำไข่หวานแบบนี้นะครับเป็นกระทะสี่เหลี่ยมที่มีขอบนะครับ อ่างสำหรับใส่ไข่ใส่น้ำมัน ไข่ก็ใช้ไข่สามฟองนะครับตอกไปเลย จากนั้นนะครับจะใส่น้ำนิดนึงประมาณหนึ่งช้อน น้ำตาลไป นี่หนึ่งช้อนชา แล้วก็มีเกลือประมาณหนึ่งส่วนสี่ ตีไข่ เดี๋ยวเราจะกรอง ด้วยเพื่อให้แบบไข่ของเราออกมาเนียนละเอียดเลย เอาน้ำมันเนี่ย จุ่มให้ทั่วกระดาษทิชชู่เลยจากนั้นนะครับตั้งไฟกระทะเรา ให้ใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะครับ กระดาษทิชชู่ซับน้ำมันลงไปเลยอ ตอนนี้กระทะร้อนแล้วเอาออกจากเตาเท ไม่ต้องหนามาก เกลี่ยไข่ของเราให้ ทั่วนะครับ พอไข่เริ่มสุกนะครับเราจะค่อยๆพับไข่ ทาน้ำมันต่อเลยปึ๊บ เคลียร์ไข่ไปทางเดิมนะครับพอกระทะร้อนแล้วก็เทไข่ลงไป เคลียร์ให้ไข่ลงไปใต้ ไข่ตัวเดิมจะได้เป็นกาวยึดติดกันไว้ เหมือนเดิมนะครับ ดันไข่ของเราไปทางเดิมชึบ ทาน้ำมันอีกรอบทาน้ำมันไปเรื่อยๆยกให้ไข่เข้าไปข้างในนะครับ กระดกเลยนะครับอย่างนี้กระดกไปใช้ไม้พายกด กดให้ไข่เราแน่น กดให้ไข่เราแน่นอย่างนี้เลยกด เท่านี้นะครับไข่หวานของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาไข่หวานของเราเนี่ย เข้าตู้เย็นแช่เย็นเจี๊ยบเลย วันเวลาผ่านไปนะครับตอนนี้หมูของเราเนี่ยถูกเคี่ยวนานประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วน่าจะได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วก็เอาขึ้นมาพักให้เย็นตัวเลยนะครับอาจจะพักนอกตู้เย็นสักครู่หนึ่งให้คลายร้อนก่อนนะครับแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นให้เย็นจัดไปเลยนะครับ เราจะมาเตรียมผักอย่างอื่นกันก่อนนะครับวันนี้เรามีแตงกวาญี่ปุ่นนะครับเนี่ยแตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยเราจะหั่นให้เป็นท่อนแท่งสวยๆเลยหลังจากนั้นเนี่ยเราจะหั่นเป็นสี่ส่วนด้วยกัน เอาไส้ออกนิดหน่อยหั่นให้มันเป็นเส้น แค่นี้เองเตรียมเอาไว้ แช่ไว้เลยในน้ำเย็นๆนะกวางญี่ปุ่น แครอททำเหมือนเลยแต่เหมือนกันเลย ผักเรียบร้อยนะครับแช่เย็นเจี๊ยบเลยรอไว้เราจะมาเตรียมนี่ก่อนปูอัดเลยปูอัดทำง่ายๆนะครับหั่นครึ่งแล้วก็หั่นเป็นเส้นเท่านั้นเอง หรือว่าใครจะฉีกก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ การเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก หมูเย็นแล้วนะครับเราจะหั่นหมูให้มันเป็นเส้นเลยหั่นไปเลยนะครับให้มีความหนาใกล้เคียงกัน ไข่หวานของเราเดี๋ยวเอาออกมาเลย เย็น หั่นไข่หวานเป็นเส้นเลย ตอนนี้นะครับเครื่องทุกอย่างเสร็จแล้วน้ำเดือดขั้นสุดท้ายก็คือการลวกเส้นราเมนของเรานั่นเองนะครับนี่ ลวกเส้นประมาณห้านาที ตอนนี้นะครับใกล้ถึงเวลาละเราชิมก่อน เหนียวนุ่มกำลังดีปิดไฟเลย เดี๋ยวเราจะล้างเส้นนะครับด้วยน้ำเย็นนะครับให้เส้นเขาหยุดสุก การช็อกเส้นในน้ำเย็นจัดๆเนี่ยนะครับน้ำแข็งเนี่ยจะช่วยทำให้เส้นของเราเนี่ยหยุดสุกนะครับสุกจุดในจุดที่เราชิมแล้วแบบกำลังพอดี พักไว้เลย เส้นแล้วนะครับลวกเย็นเจี๊ยบเตรียมไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาซอสมาแล้วก็จะมาลองชิมกันเลยดีกว่าว่าบะหมี่เย็นทรงเครื่องของเราเนี่ยมันจะแบบสดชื่นแค่ไหนนะครับ ก้อนนี้ขอกินเองก่อน อยากบอกว่า เครื่องมันเยอะเหลือเกินเลือกไม่ถูกว่าจะกินกับอะไรดี ลองเลยนะครับอิกาตากิมัส ขอบอกว่า ถ้าหน้าร้อนได้กินไอ้นี่นะสุดยอดมากเย็นสดชื่นมากมันลดความร้อนมันคลายร้อนได้ดีมากเครื่องเคราเยอะเข้ากันได้แบบ อย่างดีมากๆเส้นราเมนกับผักกรอบๆเย็นๆแล้วก็หมูชาชู หมูราเมนไข่หวานเนี่ยพอกินเข้าไปในคำเดียวแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะจบจานนี้ทีหลังตอนนี้มาจัดจานให้ทุกคนก่อนดีกว่านะครับ เท่านี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูบะหมี่เย็นทรงเครื่อง เมนูญี่ปุ่นง่ายๆนะครับช่วยดับร้อนในฤดูร้อนที่ตับแตกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปเสิร์ฟกันเลยนะครับ ผ่านไปแล้วสองเมนู ทั้งเมนูที่กินแล้วคลายร้อน และเมนูที่ควรกินในฤดูร้อน เมนูสุดท้ายผมขอบอกเลยว่าเป็นเมนูที่หวานๆเย็นๆเหมาะกับการกินในช่วงซัมเมอร์สุดๆ ติดตามชมนะครับ